สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคมนะครับ 19:07 น.ครับดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับ วันนี้เรามีอีเวนต์สำคัญนะครับตอนทุ่ม 30 นะครับเนื่องจากว่ามันมาพร้อมกันนะครับ 3-4 ค่า นะครับเดี๋ยวบอกเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ นะครับผมอธิบาย ของ currency USD เป็นหลักนะครับมี average hourly นะครับการจ้าง งานนะครับต่อชั่วโมงนะครับเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มหรือลดลงนะครับอันถัดมาเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะอันนี้ นะครับถ้าตัวเลขที่ออกมานะครับ 1930 ถ้ามันสูงกว่าคาดการณ์เนี่ยนะครับจะเป็นบวกกับ USD อันนี้เป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับตัวเลขที่ มีการ สูงหรือต่ำกว่าคาดมากๆเนี่ยจะมีผลค่อนข้างจะรุนแรง นะครับถ้าเป็นในเชิงตัวเลขที่สูงกว่าคาดเนี่ยจะเป็นบวกกับ USD นะครับ บรรทัดถัดมานะครับ unemployed rate นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์การว่างงานนะครับถ้ายิ่งว่างงานมาก นะครับ จะไม่ดีกับ USD นะครับแต่ถ้ามันน้อยกว่าคาดก็ยังดีกับ USD นะครับ วิธีการมองเดี๋ยวค่อยตีความเอานะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ให้เข้าใจประมาณนี้นะถ้าใครไม่เคยดูมันให้มาดูตรง detail ตอนนี้นะครับ อันบนนะอันบนให้ดูบรรทัดที่3นะครับ usual effect นะครับ actual greater than forecast นะ ตัวเลขจริงตอนทุ่ม30สูงกว่าคาดการณ์จะดีกับ USD นะ good for currency นะแต่อันล่างเนี่ยมันจะเขียนว่า less than นะ อันล่างนี้เขาจะเขียนว่า สำหรับ unemployed rate นะครับการว่างงานเนี่ยบรรทัดที่ 3 เหมือนกันก็บอกว่า actual less than นะ น้อยกว่า forecast นะตัวเลขตอนทุ่ม30น้อยกว่าคาดการณ์น่ะจะดีกับ currency currency หมายถึง USD นะ ค่าบนเนี่ยต้องสูงกว่าค่าล่างต้องต่ำกว่านะครับมันจะเป็นตามเงื่อนไขนี้ จะเป็นบวกกับ USD นะทีนี้เราเทรด XAU เทียบกับ USD ใช่ไหม นะครับถ้าตัวเลขมันเป็นบวกกับ USD เนี่ย XAU จะลงต่อ นะครับแต่ถ้าต่างออกไปก็คือสลับกันนะ ค่ามันเป็นลบกับ USD XAU มันจะขึ้นต่อนะครับทีนี้เราดูคำถามพวกเรานิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดเร็วนิดนึงนะเพราะว่า เดี๋ยวข่าวมันใกล้ออกแล้วนะครับก็ ตรงนี้นะครับ คุณธนาถามผมว่า ชุดนี้ยังใช้ได้ไหมครับอาจารย์นะครับสถานะ 0.6 อันนี้เราให้บายตั้งแต่เมื่อวานนะ บายเมื่อคืนวานนะครับตัวเลข 2030 เป็นบวกกับ USD 1 ค่าลบ 1 ค่า นะครับXAU มีโอกาสย่อไม่หลุด 1,900 1898 นะย่อ buy ใกล้ๆ 1,900 นะครับ stop loss 1890 TP 1940 4248 นะครับแต่คิดว่ามันน่าอาจจะยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ให้ buy กันมานะครับก็ถ้าถือ 0 1906 ใช่ไหม ก็ยังพอถือได้นะแต่ว่าที่ผมบอกว่าตัวเลขถ้าออกมาดีนะทองจะไม่ผ่าน28นะครับแต่ถ้าตัวเลข ตรงกันข้ามก็จะมีขึ้นต่อได้ตามแผนนะครับกันทุนไว้ก่อนก็ดีนะคือเรากำไรอยู่อย่าให้มันขาดทุนก็คือเราก็กันทุนไว้นะครับถ้าถูกทางเราก็ถือไป TP เหนือ 1928 นะถ้ามันผิดทางก็ให้ระบบขายไปเลยเราไม่ขาดทุนนึกออกไหม นะครับภาพเมื่อเช้าพอดีผมติดธุระนิดนึงก็เลย ได้อัปเดตรูปนี้ไปนะครับ XAU นะ อันนี้ XAU ภาพของเมื่อ นะวันไหนนะเมื่อเช้า เมื่อเช้าอัปเดตตรงนี้ไปนะดูของเมื่อวานก่อนเมื่อวานคือมองว่า ถ้ามันลงมาโซนนี้รับได้ นะครับเมื่อวานนะคือมันเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับคือถ้าลงมาโซนนี้รับได้ buy แล้วก็ไป TP 42นะแต่ว่าวันนี้ไม่ข่าวมันเพิ่งจะวิ่งมาทางนี้เอง นะครับก็เดี๋ยวดูกันล่าสุดว่า มันมีโอกาสจะถึงไหมนะครับทีนี้ผม เมื่อเช้าอัปเดตไปนะครับสันนิษฐานว่า ถ้าเขายังไม่ลงมาต่ำกว่า 1904 เนี่ยนะ คิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ย่อเพื่อจะขึ้นมาใหม่นะครับ 1915 1918นะไกลกว่านั้นมี 23 นะ ดูคำพูดนิดนึงนะครับ กลางวันนะครับพูด 8 โมงนะ XAU กลางวันถ้าย่อไม่หลุด 1904 นะมองเด้งขึ้นมาต่อ 1915 1918 1923 นะครับหรือสูงกว่าในวันนะครับ อีกประมาณ 18 นาทีตัวเลขมันออก นะครับดูราคาล่าสุดนิดนึงครับ ราคาล่าสุดมันเด้งมาประมาณ17แล้วนะครับ คือตอนนี้มัน ถามว่ามันมีโอกาสจะ new high ไหมนะครับมันเพิ่งขึ้นมาประมาณ 6.8% นะครับหรือถ้าเราวัดเทียบตรงนี้เราเห็นว่า เขายก high ยก low ใช่ไหม ลองวัดเทียบดูครับใช้ตัว Fibo Expansion นะแล้วก็คลิกเทียบมา คือถ้าข่าวมันเป็นลบ เดี๋ยวผม mark ตำแหน่งสำคัญไว้ก่อน นะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดใหญ่ออก นะครับถ้าข่าวออกมาตอนทุ่ม 30เป็น นะครับเป็นลบกับ USD XAU มันน่าจะวิ่งขึ้นมาทางนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผ่านไฮมา ก็อาจจะขึ้นมา28นะครับ35แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับระวังเขาขายลึกลงมา นะครับถ้าขายลึกลงมาหลุดโลนะฮะ ถ้าขายลึกลงมาก็จะหลุดโลต่ำกว่า 1903 นะครับฉะนั้นดูตัวเลขก่อนก็ดีนะเพราะว่า คือ การเคลื่อนที่ของราคาพวกนี้มันจะสะท้อนตัวเลขพวกนั้น นะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยที่ลงชันๆก็คือตรงนี้อันนี้สะท้อนข่าวว่า มันเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับดอลลาร์มันจะแข็งค่านะเมื่อคืนนะแล้วก็ XAU จะลงทางนี้นะครับแต่ถ้าคืนนี้ ดอลลาร์มันแข็งค่าต่อเนี่ย XAU จะลงต่อนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ เขาจะไปทิศทางนี้นะฉะนั้นเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นคนที่ buy มาเมื่อวาน กันทุนไว้ก่อนนะเพราะมันขึ้นมาแล้วไง นะครับก็กำไรแล้วก็อย่าให้มันขาดทุนนะครับไอเดียของ XAU เทียบกับ USD นะ เดี๋ยวตัวเลขออกมาอัปเดตอีกทีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ